บวบสวยๆเลยครับ กำลัง ออกลูกเยอะแยะเลย บวบ เนี่ย ปกติเท่านี้กำลังกินเนาะ กำลังพอดีนะครับผม สวยงาม ทำค้างให้มันอย่างดี ครับเนี่ย กำลังออก สวยๆทั้งนั้นนะครับ ปลูกอยู่หลังครัว ปลูกอยู่หลังครัว ก็จะสวยงามแบบนี้แหละ ไปดู ลูกแม่พันธุ์ จะเอาไว้ทำพันธุ์ดูดิ ลูกใหญ่ไหม โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลย อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะครับผม ลูกใหญ่ขนาดนี้แหละ ลูกเดียวก็ปลูกได้ เยอะแยะเลย บวบ